สำบายดีครับ <coughs> เตรียม ตัด ลาบลิ้น ไปถ้าตี ลิ้นแคนแพ11นะครับ มันก็สิมีความ หนาความ เรียวต่างกันอยู่ <coughs> ก็ผู้สั่งสั่งไว้แล้วก็ไป เขาก็จ่ายมัดจำไว้ดอกละว่า <laughs> อันนี้เคาะเหยียดนะครับคันเราตัดแล้วมันจะโง่ คือจั่งลวดสปริง ก็มาเหยียดขึ้นไปเคาะใส่ขอนไม้ขอนไหลวันนี้ละ อันนี้เคาะใส่หน้าแข้งก็คือสิบ่ปานนั้นเนาะเจ็บ <laughs> นะครับ อันนี้ เฮ็ดยามมื้อเช้าครับก่อน ตื่นบ่อนมาก็เฮ็ดโอ้ ก่อนสิไปทำงานทำการ เลี้ยงชีพเป็นทางการ อันนี้เป็นงานอดิเรกเลยครับ งานอดิเรกแต่ก็เป็นอาชีพเสริมได้เดะ ตีใส่ทางอยู่ข้างๆหูนี่เนาะ งานอดิเรกผมเนี่ยแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเรียนจบไปแล้วเขาเฮ็ดเป็นอาชีพเขา <laughs> เลี้ยงชีพ ได้ โอ้ ก็สมมาเป็นน้ำร้อนอีหลีครับกินแล้วก็ร้อนร้อนปาก นะครับ เนี่ยเหยียดจนกว่ามันสิตรงหมดเลยครับ ลิ้นแคนสั่งมานำ อาจารย์ใหญ่เพิ่นอาจารย์สุดกันหารัตน์ <laughs> เหลืออยู่บ่เกิน3-4เต้าประมาณ4เต้าแหล้วครับ แล้วก็หมดละ ต่อไปก็ได้ล้อมเองเด้บัด ล้อมเองตีเองเด้ ไปกวนเพิ่นหลายก็บ่ได้เด้เพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็เคิกเวียกเคิกงานเพิ่นคือกัน <laughs> นะครับ นี่ค่อนข้างตรงนะครับ ทางปลายประมาณ2 มิลนะครับ ทางหางนี่ก็เหลืออยู่มิลเดียว เพื่อเครื่องมิลเพราะว่าหัวมันสิเริ่มหนา หนาที่แรกแล้วก็เริ่มบางเกียบลงไปตารางครับเมื่อเราตีเป็นเส้นเป็นแบน นะครับ <coughs> นี่ครับคือเขาตี ให้มันบานออกมาแบบนี้ครับแบนแบนนะครับ ที่มันบ่ตรงเนี่ยเพราะว่าความหนาของ หลาบลิ้นเนี่ยหนาบ่เสมอกันปานใด มันเลยเป็นงอๆอันนี้เขาใส่กรรไกรแต่งครับ แต่เขาก็ตีให้มันบางออกมาได้มากที่สุดแต่เขากรรไกร ตัดแต่งเอานะครับมันสิตีจังซี่ไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยจนสุดไปละ เลาะ ไก่เครื่องหนึ่งมากเลย นะครับ จงทั้งหนานี่ไว้ไปแต่เฮ็ดลิ้นหัวครับลิ้นหัวคือ เสียงทุ่งใหญ่เสียงแม่เซ่เสียงแม่เวียง แม่แก่แม่ก้อยขัวนะครับและแม่ก้อยทราย
มาจะไปถือเอา
แต่คันเสียงสะแนนนี่มันสิก้ำกึ่งระหว่างเสียงฮับทุ่ง ฮับทุ่งกับแม่ก้อยทรายเป็นกลางๆ ถ้าอยากให้ดี นะครับอยากให้แน่นอนนี่ ต้องได้ ควรจะเฮ็ดลิ้นซ้อนซะก่อนนะครับ ตามหลักแล้ว เฮ็ดลิ้นซ้อนเนี่ยสิฮู้ว่า ลิ้นเสียงซ้อน หรือ เอิ้นภาษาแคนเอิ้นลูกสะแนน นะครับ
เอาว่ารัตนา
เฮ็ดลูกสะแนนซะก่อน มันสิฮู้ว่าถ้าบางกว่านั้นไปมันสิกลายเป็นลูกฮับทุ่งหรือเสียงล่า
แต่งตัวแล้วเลยละ
ล่าที่ โปซ้ายดูสูงเล่ลูก แก่น้อยนะครับ แล้วก็ลูกก้อยขัวคือลูกมี่นะครับ ถ้าหนากว่าครับหนากว่าเสียง สะแนนหรือเสียงซ้อนหนาขึ้นไปเรื่อยเนี่ยคือ แม่ก้อยซ้ายลูกฟ้า แม่ก้อยซ้ายแม่ก้อยขวา แล้วก็ แม่แก่นะครับแม่แก่แล้วก็ แม่เซ่ก็คือลูกโด นะครับ แล้วก็แม่เวียงก็คือลูกที่แล้วก็ สุดท้ายก็คือ เสียงแหลกหมู่ที่เฮ็ดเสียงลาลาทุ้มต่ำนะครับเขื่อนว่าฮับเอ้ยใช่ทุ่งใหญ่นะครับ เป็นภาษาแค้นโบราณ คันบ่ว่าจังซี่เลี้ยงลูกบ่ถูกนะครับ ก็ต้องสอนกันโบราณนำแน่นะครับ อันนี้ผมสิตีจังซี่ไปเรื่อยนะครับเอาไว้สำนีสักวันเสาร์นี้ เดี๋ยวไปทำมาหากินเลี้ยงชีพต่อไป ครับผม